ตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้ารีบไปที่แปลงผักน้อยต้องหมั่นคอยรดน้ำทุกวัน พรวนดินใส่ปุ๋ยเพื่อให้ผักงอกงามทั้งเช้าและค่ำดูแลอย่างดี
ครับผมนายบุญนักจอนทองครับ บ้านเลขที่2/1หมู่2บ้านวังขดอยตำบลน้ำหมันอำเภอท่าปลา ก็หัน ในหนังสือพิมพ์ในหยังก็หันแนวพระราชดำริ มันอยู่ในหนังสือ ในทีวี ก็เลยเอามา แนะนำเขาแนะนำก็เอามาปลูกเอามาลองปลูกลองอย่างเอามากิน มันก็ขยายไปหลายๆอย่างมันก็ได้ผลขึ้นมา ก็พอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้อีก แนวหนึ่ง ก็เลย ตั้งหน้าตั้งตาทำไปเรื่อยๆก็มันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็ได้เอาไปขายไปขึ้นก็มีเงินมีทองพอได้เลี้ยงครอบครัวปลูกผักสวนครัวปลูกไว้กิน เหลือกินก็เอาไปขาย เลี้ยงครอบครัวต่อไป
เฝ้ารอวันที่ต้นผักจะโต จะได้เก็บไปฝากทุกคน ผักบุ้งไปฝากคุณย่าแตงกวาไปฝากคุณปู่คะน้าแบ่งให้คุณครู และเพื่อนๆทุกคนคุณตาคุณยายพ่อแม่พี่น้องอย่าบ่นอย่าน้อยใจนะจะได้กินผักแน่นอน ก่อนจะนอนก็คิดถึงวันที่ได้สุขใจวันที่มีผักไปให้กินกัน หนูอยากจะเห็นทุกคนรอบบ้านมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ลา ลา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  ลา ลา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  ผักบุ้งไปฝากคุณย่าแตงกวาไปฝากคุณปู่คะน้าแบ่งให้คุณครู และเพื่อนๆทุกคนคุณตาคุณยายพ่อแม่พี่น้องอย่าบ่นอย่าน้อยใจนะจะได้กินผักแน่นอน อย่าน้อยใจนะจะได้กินผักแน่นอน